ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไทยอาทิตย์ฝรั่งศรี ชื่อเล่นน้องน้องชื่นใจค่ะ
วันนี้น้องชื่นใจจะมาอ่าน
เลข
จะมานับเลข
จะมานับเลข
1 ถึง 50
1 ถึง 50
ไทย
ไทย
ค่ะ
ค่ะ
อ้าว ชี้ค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 10
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า
10 11 12
15
สาม
สาม
14
สี่
15
ห้า
16
16
17
17
18
18
19
เก้า
20
20
21
21
22
22
23
23
24
24
25
25
26
26
27
27
28
28
29
29
30
30
31
31
32
32
33 34
34
35
35
36
36
37
37
38
38
39
39
40
40
41
41 90
42
42
43
43
44
44
45
45
46
46
47
47
48
48
49
49
50
50
อ่ะ good บ๊ายบาย จุ๊บด้วย